อ่าทุกคนนะวันนี้ อยู่กับเกม Point Blank นะเล่นด่านลูกซองสนุกมากนะฮะ ยิงกันมันชอบมาเล่นกันข้างล่างนี้ สนุกมากนะอ้าวตายสนุกเกิน อ่าสนุกเกินตายเลยฮะ โอ้ตะกี้ เล่นจบไปสองแมตช์แล้วมันมาก ยิงกันตุ้มตุ้มตุ้มโห มันแบบ อ่า ข้ารู้ข้าเห็นไม่ได้โป๊แต่ข้ารู้แต่ข้าเห็น นี่แน่ นี่แน่ อ๋อเดี๋ยวมันคิวนะเนี่ยมันชอบมาลงข้างล่างนะมันดิ อืมแหลกนิดหน่อยแต่ทนได้ โหลดควันก่อน นี่ประสุขานามัยที่ดีของท่าน เออโปรโมชั่นรับลูกกระสุนไป รับแล้วสนุกถึงใจ รับลูกกระสุนไปเพื่อ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของท่านที่ดีของท่าน เออใครร้อยเออตายโหอันดับสองเลยอืมสนุกมาก โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด เล่นนี้มันเป็นอย่างเงี้ยถึงจะสนุก อ้าวผิดระเบิด ความสนุกนี้หาได้เฉพาะ Thailand Only เออไม่ใช่มีโปรด้วย เยอะแยะโอ้ยน่าจะน่าจะเหลือระเบิดอัดเข้าไป สนุกแน่ โอ้ยแหลกแหลกแหลก มาเลยมาเลยมาเลยพี่น้อง พี่น้องชาวไทยโปรโมชั่นกระสุนไม่จำกัดครับ เอาไปกิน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 ดิเอาไปกินดิเรียบร้อย ตูมตูมตูม อ่ะ เดี๋ยวเอามีดฟันเลยฮะ เออเออเออ รู้สึกว่าฝ่ายเราได้เปรียบมา เออแต่จริงๆอันนี้บอกก็จะมารีวิว รีวิว เอส วี ยู แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เป็นตัวแถมนะว่ามาให้ดู เรื่อง พี บี นะสนุกมาก เป็นตัวแถมนะเดี๋ยวข้างหน้า เอส วี ยู อันนี้อารมณ์มันพาไป ความมันนะสนุกมากนี่ อ่า ทำไมมันชอบเล็งผมยังเลยนะ ไม่เข้าใจ เฮ้ยไปลงกันตรงนั้นดิมาทำไมตรงเนี้ย เอาระเบิดไป อยู่ไหนวะอ้าว แหลกสุดยอดโอ้ยจากไหนนะ ตูมนี่แน่ พังตัว ชนิจาสุกสุกจ้าวิชานิจาสุกิโจจ้าจ้าเข้าไป พังตัว นี่ไง เกลี้ยง อ่าอันนี้เขาบอกว่ามีลูกซองใหม่นะลูกซองสีเงิน ซองควง เอส แอล นะไม่จำกัดยศไม่จำกัดฉายา ก็อยากได้นะแต่จนไม่มีเงินซื้อว่ะ ทั้งเขาบอก เล่นดีก็โอ้จบแล้วซ่อมสองร้อยอ่ะ เอ้ยสนุกสนุก อันนี้อ่า ก็อันนี้เป็นแค่เอามาให้ดูเล่นๆนะก็ บายฮะ